ผมก็ไปใหม่ๆเลยผมก็ไม่รู้เขาก็ด่า
อืม
ไปล้างจานอีกเศษมวยไม่ต้องซ้อมหรอกซ้อมไปก็ไม่เก่ง เดี๋ยวสักวันกูจะเป็นมวยเงินแสนสักวันกูจะขึ้นมาดังให้ได้
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าทุกท่านนะครับรายการคุยมุมสังเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ครับเราจะมาคุยกับนักชกหนึ่งคนครับที่ต้องบอกว่าเขามาจากคำว่าเศษมวยครับแต่ล่าสุดเนี่ยเขาสามารถที่จะเถลิงบัลลังก์แชมป์ของ อาร์ ดับเบิลยู เอส ได้เราไปพบกับเขากันเลยครับนั่นก็คือธนัญชัย ศิษย์สองพี่น้อง เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับแชมป์ของ อาร์ ดับเบิลยู เอส คนล่าสุดครับในรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์เรียบร้อยแล้วครับอยู่กับธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องครับ
โอ้โหก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีก่อนนะครับที่ได้แชมป์ของ อาร์ ดับเบิลยู เอส
ขอบคุณมากๆครับ
นะวัน วันนี้เรามีประเด็นที่จะคุยกับธนัญชัยเนี่ยสองเรื่องนะครับนั่นก็คือการที่เขาเนี่ยถูกมองว่าเป็นเศษมวยนะครับแต่ว่าขึ้นมาเป็นแชมป์ได้รวมไปถึงเป้าหมายต่อไปนะครับของการชกมวยของธนัญชัยนะพี่ก็รบกวนประมาณนี้แล้วกัน
ครับผม
ก่อนอื่นนะครับช่วยเล่าเส้นทางในการเป็นแชมป์ของ อาร์ ดับเบิลยู เอส ให้ฟังหน่อยว่าแบบผ่านอะไรมาบ้างครับกว่าจะมาถึงแชมป์
ก็ ไฟต์แรกนะครับที่เข้าทัวร์นาเมนต์
อืม
ผมเจอกับแดเนียลแชมป์เก่าตอนนั้นก็ต่อยสามยกครับ
อืม
ก็แพ้แดเนียลแพ้ยกสาม
วันนั้นเราแพ้เพราะอะไร
ถอยครับถอยยกสามไปโดนหมัด
เออนะเท่าเท่ากับว่าเราปะทะกับดาเนียลมาเนี่ยเราเท่ากับว่าเราสูสีมากๆเลย
ไปโดนหมัด ครับก็
สูสีกับดาเนียลมากๆได้ลุ้นแล้วอย่างตอนนั้นนี่ตอนเข้าทัวร์นาเมนต์มาเนี่ยคือเราคาดหวังถึง
ชนะผมเสียงหนึ่ง ครับ
การเป็นแชมป์เลยไหม
ก็หวังลึกๆครับพี่
นะ
ครับ
เพราะว่าด่านหินเหลือเกิน
ครับก็
ส่วนไฟต์สองนี่เจอใครครับ
ไปซองเจอเลซ่าครับตอนไฟนั้นแบกน้ำหนักครับผู้ชก น่าเกินห้าปอนด์
นะห้าปอนด์แต่เราก็
ครับ
ทำได้
ชนะน็อกได้โบนัสห้าแสน
ตอนนั้นก็คือได้โบนัสสะสมด้วย
ใช่ครับพี่
นะเน้นๆเลยนะแล้วก็ไฟต์สามก็ชนะพี่กงจักร
ใช่ครับ
รอบรองเนี่ยเขาว่าเราเนี่ยเสร็จแน่เจอกับเพชรมรกตที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นแชมป์เงาไปแล้ว
ครับ
วันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ได้ศอกยกสองครับพี่
อืม
จังหวะเปลี่ยนเกมโดนศอกผมสุด จังหวะนั้น แกเมาเลยครับเสียหลักเลย
อ่า
ดีมีเชือกพิงไว้หน่อยก็เลยไม่โดน
เสร็จเราเลย
ครับก็หลังจากนั้นก็ยกสามก็ขยับขยับออกอาวุธ
อืม
แล้วผมว่าผมดีกว่าผมเข้าเยอะกว่า
อ่าฮะ
ครับ
นะก็ก็ผ่านเพชรมรกตมาได้
ครับ
ตอนนั้นเราหวังถึงแชมป์เลยหรือเปล่าครับ
หวังครับตอนนั้นหวังก็ลุ้นให้ แดเนียลกับยอดวิชาต่อยกันก็อยากให้พี่ยอดวิชาเข้าเพราะว่าแดเนียลลึกๆก็ก็เหนื่อยเหนื่อยกว่าผมว่าเหนื่อยกว่า
นะ
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่า
เพราะว่าสภาพร่างกายครับ
อืม
สดเจอสดก็เหนื่อยชนกันเหนื่อย
นะ
แต่พี่ยอดวิชาเราสดเราสดแกเก๋าเราเบียดสักหน่อยแกก็น่าจะหมดครับ
อืก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าสามยกแรกนี่เราก็เรียกได้ว่าชนะขาดไปแล้ว
ครับ ครับ
นะก็คว้าแชมป์มาสำเร็จนะครับ
ครับ
ขออนุญาตย้อนไปหน่อยแล้วกันนะเพราะว่ามันมันมีเรื่องราวแบบค่อนข้างดราม่าเลย
ครับ
ตั้งแต่สมัยที่เราเริ่มชกมวยมาเนาะ
ครับ
แล้วก็มันมีคำว่าเศษมวยเนี่ย
ครับ
คำว่าเศษมวยสำหรับคนทั่วไปก็คือมันเหมือนประมาณไหนอะ
มวยวัดมวยอะไร
แบบคนที่เขาไม่เอาอะนะ
ก็ล็อกก็เล็ก ครับ
ว่าง่ายๆ
ครับ
มันเหตุการณ์เนี่ยช่วยเล่าลงรายละเอียดให้หน่อยได้ไหมครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงตอนไหน
อ๋อตอนนั้นผมยังเป็นเด็กครับ
อืม
ตอนแรก ผมเป็นเด็กผมอ่าที่แรกผมซ้อมอยู่ อ่าสมบูรณ์สวัสดิ์
ครับ
ซ้อมเสร็จ แล้วพอเริ่มโตครับเริ่มจบมสาม
อืม
พ่อเอาไปฝากกับลูกพี่วิชัยครับเพราะว่าผมเป็นเหมือนคนบ้านเดียวกันครับบ้านบ้านบ้านเดียวกับพ่อผมที่ขอนแก่น
อืม นะที่ที่ไหนนะ
ขอนแก่นครับที่ตำบลภูเม็งตำบลเดียวกันครับ
อ่ะ ครับ
ตอนไปใหม่ๆเขาก็เห็นเราต่อยยังไม่ค่อยแข็งแรงก็เก๊กก็เก๊ก
อืม
ผมซ้อมมวยอยู่วันนั้น น่าจะวันเกิดลูกพี่อะไรเนี่ยครับ
ครับ
เขาเขากินเลี้ยงกันเสร็จครับจานมันเยอะ
อืม
แล้วก็เขาให้เด็กๆไปล้างจานผมก็ซ้อมมวยอยู่นะครับ ผมก็ไปใหม่ๆเลยผมก็ไม่รู้เขาก็ด่า
อืม
ไปล้างจานไอ้เศษมวยไม่ต้องซ้อมหรอกซ้อมไปก็ไม่เก่ง พูดหยอกหรือพูดยังไงผมก็
เออ
ก็เด็กน้อยครับพี่น้ำตาตกในแบบ เยอะกู ต่อยมวยมาไม่เคยมีใครมาพูดอย่างนี้เลย
อืม
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวสักวันกูจะเป็นมวยเงินแสนสักวันกูจะขึ้นมาดังให้ได้นะ
นะฮะคือเราก็ไม่รู้ว่าณโมเมนต์นั้นเนี่ยเขาพูดไปเพราะอะไรแต่มันมันกลับเขาเรียกว่ามันกลับสะเทือนใจเราเนาะ
ครับพี่ ใช่ครับ
แล้วเด็กเองอ่ะอายุสิบห้าใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ครับแบบ
โอ้แล้วเพิ่งเข้ามาใหม่
แต่ก่อนเราอยู่กับพ่อกับแม่พ่อกับแม่ไม่เคยพูดกับเราอย่างนี้มีแต่
ๆเออ
พูดบักลาบักค่ำทั้งสิ้นครับ
ครับเออผมผมคิดว่ามันมันเป็นการคือไม่รู้นะว่าอารมณ์ไหนอ่ะ
ครับ
แต่คนฟังเนี่ยคือรับไม่ได้
ใช่ครับมันก็สะเทือนนะพี่
อืมแล้ววันนั้นเนี่ยก็คือเรามันกลับกลายเป็นแรงผลักดันให้เรามากกว่าใช่ไหม
แต่ ใช่ครับแล้วแกก็เป็นคนทำผมด้วยทำผมขึ้นมาไม่ชื่อทำผมต่อยยอดวิชาเอ้ยไม่ใช่ตอนทำผมต่อยพี่แสงมณีครับ
อืม อืม อ่าก็ชนะแสงมณีได้
ครับ
ในที่กองทัพอากาศใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าอ่าทางด้านธนัญชัยเนี่ยคือเป็นมวยที่หารายการยากนานๆต่อยทีแล้วก็
ครับ
คือไม่รู้ว่าอยู่ศึกไหนคือแบบพูดถึงชื่อของธนัญชัยเนี่ยก็คนไม่ค่อยคุ้นหูด้วย
ครับพี่
มันมันเป็นเพราะอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นผม ผมสูงครับสูงแล้วก็ไม่ค่อย
อืม
ประกบกับใครก็ไม่ค่อยสนุกครับมันขาดมัน
ครับ
ถ้าชนะก็ชนะแบบขาดไปเลยครับถ้าแพ้ก็แพ้สู้ไม่ได้อะไรเงี้ยมันเลยไม่ค่อยสู้คู่ขี้ครับพี่
จืดไปเลยอ่ะ อ่า อ๋อคือเจอมวยรุ่นราวคราวเดียวกันเราก็ชนะเขาขาด
ครับ ครับ
แต่พอเขาขยับไปเจอตัวแข็งๆหน่อย
ครับมันก็ดูสู้ไม่ได้อย่างเงี้ยพี่
อืมเพราะว่ากระดูกก็ยังอ่อนนะตอนนั้น
ใช่ครับต่อยไม่กี่ที
นะก็เลยเหมือนกับไม่ค่อยมีชื่อสักที
ครับ
ตอนต่อย muaythai เนี่ยค่าตัวสูงสุดเท่าไหร่
ต่อย muaythai ก็ต่อยกับพี่แสงมณีครับได้แสนสองครับ
อันนั้นคือเยอะสุดแล้วเป็นมวยเงินแสน
ครับ ครับ
วันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับวันที่เราต่อยกับแสงมณี
ตอนต่อยแสงมณีเขาก็บอกสู้ไม่ได้พี่ <laughs> เขาบอกเตะล่อน
เออ
ผมก็ ผมได้ใหญ่กว่าผมไม่กลัวผม
อืม
ทีต่อทีเราก็ได้เปรียบ ผมเก็บตีนซ้ายอย่างเดียวก็พอ
นะฮะ
ช่วงนั้นเขาพี่แสงมณีกำลังสดครับแกรุ่นยอดมวยครับ
อือ
ชนะมาตลอดชนะชนะชนะ
ครับ
เจอผม
แล้วหลังจากวันนั้นครับที่ หลังจากที่มัน มันติดกับว่าเศษมวยอ่ะ
ครับ
จนกระทั่งมาเป็นมวยเงินแสนได้จริงๆอ่ะ
ครับ
ตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่ว่าเรารู้สึกยังไงกับมัน
ดีใจนะพี่ที่ที่ทำได้ที่ลบความสบประมาทได้มันก็แบบยังอยากให้ไปไกลกว่านี้ไปต่อกว่านี้
อืม
ทุกวันนี้มวยเงินแสนมันไม่พอแล้วอยากเป็นมวยเงินล้านอะไรเงี้ยพอ
นะเพราะว่ามวยเงินแสนเนี่ยจริงๆก็มีเยอะแยะ
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยทั่วโลกมันเปิดกว้างแล้ว
ใช่ครับ
เรามองการชกมวยสามยกไว้ยังไงบ้าง
สามยก เหนื่อยเหนื่อยนะพี่
<laughs>
เหนื่อยเพราะมันเร่งเร่งแต่ยกแรกครับสามยกมันเหมือนออกเป็นสากลนะครับเพราะว่าส่วนมากฝรั่งพวกอะไรทั่วโลกต่อยกันสามยกก่อนนอกจากแมตช์ชิงกันห้ายก
อืม ครับ
ครับ
ตอนนี้เท่ากับว่าเวทีระดับโลกเนี่ยมันเปิดต้อนรับเราเต็มตัวแล้วนะ
ครับ
หลังจากที่เราคว้าแชมป์ อาร์ ดับเบิลยู เอส ได้ไอ้คำนั้นน่ะที่ว่าเศษมวยเนี่ยมันยังหลงเหลืออยู่ในใจเราไหมฮะ
ก็มีบ้างครับมีลึกๆแต่เราก็พิสูจน์ให้เราเห็นว่าเราสามารถทำได้
อืม
แต่ว่าถ้าวันไหนเราเลิกซ้อมซ้อมไม่ดีเราก็จะกลายเป็นเศษมวยเหมือนเดิม
เท่ากับว่าเราจะไม่กลับไปเป็นอย่างที่เขาพูดแน่นอน
ครับ
มันเป็นคำที่พลิกชีวิตเราได้เลยไหมคำนี้
ได้ครับมันทำให้เรา สู้ครับมีแรงผลักดันตัวเองแบบว่าต้องทำให้ได้แบบมันแบบเราไม่อยากเป็นคนที่แบบคอยพูดอย่างเงี้ยครับพี่
อืม อืมคือมันก็เขาเรียกว่ามันอาจจะ เหมือนกับเป็นแรง อาจจะเป็นคำด้านลบก็จริงแต่มันกลับส่งผลด้านบวกให้เรา
ครับ ครับ
ที่เราไม่อยากจะเป็นแบบนั้นอยากจะฝากอะไรถึงแบบน้องๆนักมวยที่เหมือนกับอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเรานะตอนนั้นไหมแบบเป็นมวยฝากซ้อม ต้องแบบไปอยู่กับเขาเพราะว่าเขาต้องเอาตัวดังไปแล้วตัวอ่อนไปคือเชื่อว่ามวยรองบ่อนอ่ะมันมีเยอะมากในเมืองไทยอ่ะ
ครับ ครับ
ถ้าน้องเหล่านั้นฟังเราอยู่เนี่ยเราอยากจะพูดอะไรกับเขา
ผมอยากจะฝากว่า เราตั้งใจทำหน้าที่เราครับตั้งใจฝึกซ้อม ตั้งใจทำสุดความสามารถเราเราอย่ายอมแพ้ครับสักวันเราก็ชนะใจตัวเองได้แน่ครับครับ
นะก็ต้องสู้ไป
ครับ
นะเพราะว่าเราเองก็สู้มาโดยตลอด
ครับ
บนเวทีก็สู้ข้างล่างก็สู้
ครับผม
พูดถึงเป้าหมายต่อไปหน่อยนะครับก็เป็นแชมป์ของ อาร์ ดับเบิลยู เอส เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะถือว่าได้เถลิงความยิ่งใหญ่ไปแล้วประตูวงการมวยระดับโลกมันเปิดแล้วเป้าหมายต่อไปของเราคืออะไรครับ
ครับ ผมก็อยากเป็นแชมป์ราชดำเนินครับ
อืม
ก็อยากทวงบัลลังก์เวทีไทยให้คนไทยคืนครับ
อืมแล้วก็เจ้าของแชมป์เนี่ยก็คือดานิเอล
ครับ
ซึ่งก็เพิ่งป้องกันแชมป์มาสอนขาวไป
ครับผม
ได้ดูไหม
ได้ได้ดูอยู่ครับ
โอ้โหหมัดดีมาก
โดน โดนหมัดอับเลยครับ
ช่วยวิเคราะห์ความจุดแข็งของดานิเอลหน่อยหลังจากที่เราปะทะเข้ามาสามเอ่อสามยกเก้านาทีเนี่ย
ครับก็แดเนียล เป็นมวยที่ รวดเร็วครับ
อืม
ว่องไวแล้วก็หมัดดี แต่ว่าสถานการณ์การ แก้เกมต่อหน้าอาจจะ มีหลุดหลุดไปหน่อยครับเวลาทำไม่ได้อาจจะลนลนแบบมีลูกลนครับ
อืม เราเห็นตรงนั้นแล้ว
ครับ
นะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเราแพ้เขาแบบเฉียดฉิว
ครับแพ้เพราะว่ายกยกสามผมไปโดนหมัดแรกหมัดครับ
ถ้า
แรกหมัดเสร็จก็มองที่มุมเขาแบบว่า บอกให้เราถอยแล้วก็ถอยครับแบบ
อืม
ก็คิดว่าเออเราเราเราเข้าเป้าก่อนแล้วมันแบบจังหวะแรกครับมันมองไม่ค่อยเห็นครับ
อ่า
เราก็ไม่รู้ว่าใครเข้าเป้ามากกว่ากันแต่ความรู้สึกผมเหมือนกับผมยังเข้าเป้าน้อยกว่าเขาครับ
อ๋อเราคิดว่าเรายังทำไม่พอแต่ที่มุมเนี่ยบอกว่า
ครับเพราะว่า
ต้องถอยแล้ว
ครับเพราะว่าโดนหมัดด้วยครับ
อืม
กลัวโดนหมัดน็อกอะไรเงี้ยมั้งครับ
กลัวแบบอย่างน้อยๆก็ไปลุ้นคะแนนอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
แล้วถ้าเจอเขาอีกแน่นอนครับถ้าเขายังเป็นแชมป์ของราชดำเนินอยู่เนี่ย
ครับ
ต้องต่อยห้ายก
ครับ
คิดว่าแผนเกมการชกจะเป็นยังไง
สนุกแน่ครับต้อง ทำลายความเร็วเขาลง
อืม
ทำร้ายเขาเจ็บกันครับออกอาวุธให้เขาเจ็บให้ ให้พลังหมัดพลังความเร็วเขาช้าลงครับทำลายอาวุธเขาให้หนัก
อืม คิดว่าถ้าทำตรงนั้นได้เนี่ยโอกาสชนะมีเลย
ๆใช่ครับ
นะเพราะว่าเราลองต่อยห้ายกมาแล้วกับยอดวิชาแต่ว่าตอนต่อยกับยอดวิชาเนี่ยยกสี่ยกห้าเราก็มีเสียวนะ
ครับ
ตรงนั้นนี่มันเป็นจุดอ่อนเราหรือเปล่าครับ
มันมันกดดันครับพี่ไม่ใช่เลยหรอก มันชนะสามยกมันโอ้ยอีกสองยกทำไงดีวะถ้าผมเดินเข้าไปอาจจะโดนหมัด
อ่า
ผมก็ถอยดีกว่ามัน มันก็มันจะเราแก้เกมผิดเลยครับมันถ้าผมเดินจับคอไว้ก็ไม่ไม่มีเสียวนะครับ
อืม นะ อาจจะเงียบไปแล้วสถานการณ์อาจจะเงียบไปแล้ว
ครับ ครับ
มันก็เป็นประสบการณ์ให้เรานะ
ใช่ครับ
ว่าไฟต์ต่อๆไปเนี่ย
ครับ
จะไม่เกิดแบบนั้นอีก
มันมันกดดันครับเงินรางวัลเยอะแชมป์อย่างเงี้ยครับมัน
เออ
จะเอาไงดีว่ามัน มันตื่นเต้นนะครับพี่
ไม่อยู่ในสถานการณ์อย่างไงไม่มีใครรู้นะ
ใช่ครับมันตื่นเต้น
นะเท่ากับว่าเป็นแชมป์ อาร์ ดับเบิลยู เอส ในปีนี้ปีหน้าคือเป้าหมายของราชดำเนินแชมป์ราชดำเนิน
ครับ ครับ
แต่ว่าตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็คือยังต้องต่อยที่ราชดำเนินอยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วจะมีรายการอะไรอีกเมื่อไหร่ครับจะได้อุ่นเครื่องอีกไหมหรือว่ายังไง
ก็ ตอนนี้มีต่อยทีมชาติครับพี่
อืม
นี่ครับกำลังจะเดินทางมัน
นะก็เท่ากับว่าวันนี้ที่เราคุยกันก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ตุลา
ครับ
นะก็จะเดินทางไปต่อยที่ริยาด
ใช่ใช่ครับ
ซาอุดิอาระเบีย นะไปรับใช้ชาตินะ
ใช่ครับไอ้คอมแบทเกมครับ
อืม
เป็น ต่อยวนกันสี่คน
อ่า
ชิงที่หนึ่งครับ
ก็ตอนเทปเราออนนะครับก็คงจะทราบแล้วแหละว่าธนัญชัยเนี่ยได้เหรียญอะไรก็หวังว่าจะได้เหรียญทองนะ
เออผมอยากวาร์ปไปตอนนั้นแล้ว <laughs> อยากเห็นตัวเองแล้วโอ้ยครับ
นะ ก็หวังว่าจะได้เหรียญทอง
ครับพี่
แล้วก็พูดถึงใน muaythai สมัครเล่นหน่อยมันมีความแตกต่างจาก muaythai อาชีพยังไงบ้าง
muaythai สมัครเล่นเขาให้ลูกขยันครับพี่
อืม
ความขยันเข้าเป้าแต่อาวุธน้ำหนักไม่เท่าไหร่แต่ว่า พยายามออกอาวุธให้มากที่สุดครับใครทำได้มากที่สุดแต่เป็นคนชนะ
อืม นะแล้วแบบมันสามารถเอามาปรับใช้กับ muaythai อาชีพได้ไหมฮะ
ได้ได้เยอะเลยครับมันจะทำให้เราขยันขึ้นสเต็ปขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่แต่เหนื่อยต่อยสามวัน
นะ
ครับ
<laughs> ก็คือสามวันต่อยทุกวัน
ใช่ครับ
นะก็เขาจะเอาคะแนนสูงสุดนะ
ครับ
แล้วแล้วเหมือนกับมีโปรแกรมอ่าทีมชาติต่อเนื่องเลยใช่ไหมฮะ
มีอ่าเอเชียนอินดอร์ครับที่พัทยาครับไทยเป็นเจ้าภาพ
เอเชียนอินดอร์เกม
ครับ
นะรายการนี้นะก็แจ้งเกิดนักกีฬาหลายคนนะ
ใช่ใช่ครับพี่
นะก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จนะ
ขอบคุณมากครับพี่
ทั้งแชมป์ราชดำเนินด้วย
ครับ
แล้วก็แชมป์ของสมัครเล่นด้วย
ครับ
อนาคตต่อจากนี้ครับหลังจากที่ถ้าหากว่าเราทำความสำเร็จหมดแล้วเนี่ยเราได้เคยมองเป้าหมายหรือว่ามองจุดสูงสุดของตัวเองไว้ตรงไหนบ้างไหมครับ
อยากไปโน่นเลยครับระดับโลก
อืม
แบบว่าต่อยนอกประเทศครับต่อยทีละสามสี่ล้านอย่างเขาครับ
แบบสิทธิชัยอะนะ
ครับใช่ครับพี่
ซึ่งก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้ว
ครับพี่
นะพูดถึงการซ้อมหรือว่าการดูแลของค่ายศิษย์สองพี่น้องหน่อยได้ไหมฮะ
ก็ดีครับคุณทีมให้อิสระกับนักมวยครับแต่เวลาซ้อมก็คือซ้อมเวลา
อืม
เวลาไม่ซ้อมก็ปล่อยครับสบายๆ
อืมนะมีสิ่ง อะไรที่เราจะต้องปรับปรุงอีกไหมครับกับการชกของเรา
ก็
เพื่อให้แบบความดังของเรามันคงที่คงทนแล้วก็มากขึ้นเนี่ย
น่าจะเป็นลูก โหดครับพี่แบบว่าเวลาทำได้น่าจะทำแบบให้น็อกๆไปเลยครับ
ตอนนั้นเขาบอกว่าต้องไปเพิ่มวิญญาณเพชฌฆาต
ครับ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ยี่ยี่สิบสองครับ
โอ้โหเวลาหากินนี่เพียบเลยนะ
ครับ
มองตัวเองตอนอายุสามสิบไว้ตรงไหนบ้างครับ
คิดว่าน่าจะมีเงินเก็บสักสองสามล้านก็พอแล้ว
โอ้โหนี่ถือว่าหวังน้อยนะถ้าฝีมือขนาดนี้ว่าทั้งมวยสมัครเล่นนี่ก็เหรียญละล้านแล้วอะ
ครับมัน
ไหนจะโอ้โหอีกมากมาย
ก็แบ่งครับแบ่งกับที่ค่ายคนละครึ่ง
นะก็อาจจะอ่ะค่อยๆเป็นค่อยไปไม่หวังเยอะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะฝากอะไรกับแฟนมวยนะครับช่วงสุดท้ายแล้ว
ฝากติดตามเชียร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเชียร์นักกีฬาไทยด้วยนะครับพวกผมเต็มที่แน่นอนครับ
นะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับนักชกที่ต้องบอกว่ามาแรงจริงๆนะครับในยุคนี้พศนี้นะครับจากที่ถูกมองว่าเป็นเศษมวยครับแต่ว่าเขากลับขึ้นมาเป็นแชมเปี้ยนได้ครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็กำลังล่าความสำเร็จนะตลอดการชกนะทั้ง muaythai อาชีพแล้วก็ muaythai สมัครเล่นด้วยวันนี้รายการคุยมุมสังเวียนต้องลาแฟนมวยทุกท่านไปก่อนแล้วครับขอบคุณกกทด้วยนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยศูนย์กีฬาในร่มนะครับของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราขอบคุณค่ายมวยสองพี่น้องนะครับที่ให้โอกาสในการสัมภาษณ์นักมวยดาวดังแบบนี้ครับแล้วก็ขอบคุณไปยังรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ด้วยนะครับนะที่อนุเคราะห์นักชก ระดับแชมเปี้ยนนะครับมาให้เราได้คุยกันในวันนี้ครับวันนี้ผมกุ้ยช่ายสายตรงต้องลาแฟนมวยทุกท่านไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับเทปหน้าจะเป็นใครเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่